รักเก่า
รักเก่าไม่ทันสมัย
สมัย แม้จริง
เอาเลยเออนี่เอาแก่งอีกหน่อยนึง
สมัยนี
โอ้โหแม่นจังเว้ยเฮ้ยในท้ายเรา
ไง
แม่น
โอ้โห
หวาน
ชอบเลย เฮ้ยไม่ใช่ในหัวนี่ต้องในหัวไม่ใช่
โอ้โห
น้องจึงความเปลี่ยนใจ
ในท้าย เราต้องเอาหัวนำไปก่อนแล้วท้ายตามใช่ไหม
โอ้โหตัวนี้ตัวนี้แก่งอะไรตัวนี้แก่งอะไรเนี่ย
มันต้องมันต้องเข้ากันนะนะมันต้องรู้กันนะนะ
แก่ง แก่งคูคุด
อ๋อ
อะไรนะ
ไม่รู้ พันตรงตรง
อะไรนี่เสียงอะไร เขียด
น้ำตกเหรอ
อ๋อเสียงเขียดร้องครับ
เหรอ
ตอนนี้ก็มีเสียงร้องนี่ใกล้จะถึงเอ่อน้ำตกอะไรนะ
น้ำ
น้ำน้ำตก
มุทะลุ
อ่าน้ำใกล้จะถึงน้ำตกมุทะลุ
มุทะลุดุดัน
พอเราไปถึงน้ำตกมุทะลุ จุดหมายปลายทางของเราก็คือ ทีลอซู
ทีโลซูซูซู
ครับ
ซูซูซู
อีกไม่เกินหนึ่งชั่วโมงก็ถึงแล้วครับ บรรยากาศสวยงาม ธรรมชาติจริง
งามขนาด
ๆสวยจริงๆ